สวัสดีครับคุณวิภาเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ ตอนนี้ยายกิจบอกว่าออกไปดูทุ่งนาที่หว่านข้าวไว้หน่อย นี่ครับสภาพที่เห็น หลังจากเมื่อวานนี้ แล้ง ร้อนแล้วอุนะครับ สภาพเดี๋ยวนี้มองดูนะครับ ฝนก็ยังไม่หยุดนะครับแมงเม่าบินว่อนไปมาเลยตอนนี้นะครับ ภาพที่เห็นคราวนี้ นะครับน้ำท่วมแล้วครับคราวนี้ หลังจากแล้งอย่างหนักสงสัยจะท่วมครับคราวนี้สงสัยจะท่วม ดีมากเลยนะครับนี่ต้นข้าวกล้าก็ได้ฝนก็คงจะ เขาเรียกว่าอะไรคงจะสดชื่นแล้วครับนี่กำลังขึ้นนะครับนี่กำลังขึ้นนะครับข้าวเขียวๆกำลังขึ้น นะครับ แมงเม่าบินไปมาฝนตกทั้งคืนเลย ยายคิดว่าเป็นเพราะคุณวิภานั่นแหละบอกว่าฝนจะตกฝนจะตกก็เลยตกจริงๆนะครับ ตกหนักเสียด้วยนะครับดูครับ เห็นไหมครับฝนไม่มีวี่แววว่าจะหยุดเลยนะครับ ยังตกต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ หนักบ้างเบาบ้างตลอดทั้งคืน นะครับ